นางไส่ชื่อนางเุื่นมีนาดังว่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ชื่อนางจันทิราพรนะคะวัดรัตดีเป็นโซนตุ๊ากาบอกกันด้วย <c oughs> โซนสนิทเลยค่ะตอนนี้นโซนสนิทเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนสิบกว่าปีแล้วแหละที่ป่วยบ้านนะคะแต่ทุกวันนี้สบายดีแล้วหายจาก โรคใครให้เจ็บไม่ใช่หายจากโรคนี้นะคะใช้ใช้คำว่าหายเลยเหรอพี่หายค่ะจริงๆแต่เด็กฟอถามนิดนึงว่าช่วงที่ป่วยอ่ะมีอาการยังไงบ้างคะมะเร็งรังไข่ตอนแรกตอนแรกนี่คือแบบหมอไม่รับและหมอภูณรังไม่รับแล้วนะ<อ>เข้าห้องดับจิตอย่างเดียวค่ะวอให้ไปบำบัดจิต ก็คือให้เข้าห้องบำบัดจิตบำบัดจิตเะว่าผู้ป่วยโรคนี้จะเครียดเนาะแล้วแล้วแล้วอาการแนบ่มันมันมันจะเป็นแบบคล้ายๆเราท้องโตอ่ะเราเราหมอเนี่ยไม่รับแล้วคืออหมอไปให้ให้ไปหุงข้าวให้ไปอดข้าวเพื่อจะทาการผ่าตัดแต่เรากินของแบบที่ไม่ระมัดระวังเพราะเรารู้เท่าไม่ถึงการการเจ็บป่วยของเรา S <S <an> การรู้เท่าไม่ถึงการที่เป็นอาาันตรายไหมค่ะใช่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันเป็นพิษภัยต่อเลือดของเราหรือเปล่าค่ะตรงนี้ก็คือประสบการณ์ของตัวของของของทีจันเสือใช่<อ>คือเจอมาเอง,เองแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองจนแบบที่ว่าหม,มอเข้าเข้าห้องบำบัดจิตแล้วการผ่าตัดผ่านไม่ได้อดข้าวแล้วนะ ขาตัดไม่ได้เพราะมันมัน,ม,นมันไปอ่อน,น้นเ้อมันขึ้นไปแบบกระดูกกระดูกซี่โครงเราตัดไปเราหมดแล้วจากร่างไข่มันลามไปไม่อยใช่จนแบบแบบคือต้องต้องใช้เงินคือ,ค,อคือเราเสี่ยงนะเสี่ยงจนไปถึงจุฬาโรงพยาบาลจุฬานะคะที่งเทพเลยนะใช่ต้องยอมเสียตังตรงนั้นเพื่อให้เราแต่ประสบการณ์ตรงนี้ก็สอนเรามาเยอะ,ะเพราะว่าตรงจุฬาเแนบบี่ยพอเราไป ไปไปไปทําการผ่าตัดหมอเขาก็คือที่นั่นมันร้อมทุกอ,อย่างใช่เขาเสี่ยงค่ะพอผ่าออมาก็คือผ่าแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคือเดินไม่ได้เพราะท้องเราจะเจ็บมากจะเจ็บแบบที่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนเส้นมันยืดหมดเอาผ่าสองครั้งผ่าใหญ่สองครั้งบอกหลังก็สองครั้งวางยาสลบก็สองครั้งกว่าจะเสร็จโอไม่ธรรมดาคนะ่ะ จนแบบที่ว่ามีคนหนึ่งเขามาแนะนาคือเราเดินไม่ได้นะ่ะก็คือมันจะจะเดินไม่ได้นะนแนะจามีคนหนึ่ง,งมนานะใช่เขาไม่นแนะนาแต่ให้ขวดเอ็้รน้อยนึงคือเราไม่เชื่อเดียวใช่คือให้มาเลีมรน้อยนึงบอกลองกินดูก่อนพอกินปั๊บก็คืออัดอย่างเดียวเนาะคือเราจะตายแล้วเออไหนเราจะตายก็ขอตายกรยาดีกว่า แต่หมอบอกว่าเขาคือเขาจะให้คือให้คีโมเราะค<ะ>่ะก็คืออธิษฐานในตัวเองว่าถ้าหากให้คีโมฉันจะไม่ขอรักคีโมตายดี่ค่ะ,ะคือมันมันมันตายแบบทร,รมานอนะ่ะให้คีโมก<ะ>็<ะ>คือแบบพอผ่าครั้งที่สองหมอให้อยู่แค่สองวันสองวันภายในเดือนเดียว<ะ>ผ่าตัดสอบครั้งใหญ่ด้วยถ้าแผลเราคิดดูแผลมันใหญ่ที่แต่กบลอยจนถึงน่อ ถ่าถามว่าถ้าเป็นธรรมดาไม่ใช้ยารักษา่องบอกไว้ก่อนเลยว่าแผลปิดแน่นอนหหใหญ่ขนาดนั้นเราตั้งเราก้มเนี่ยแค่แผลก็ร,รักษาได<ช>้แล้วอ่ะนะ<ช>เราผ่าตัดเดือนเดียวสองครั้งแต่เราก็แบบที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้จนจบมาตรงนั้นเรามาเริ่จัดตัวนี้จับพอเริ่จักตัวนี้ค่ะพอริด้าเคดีพอแต่หลังจากนั้นกินได้ประมาณอาทิต์หนึ่งก็เลยไปสั่งที่เขาบอกว่าที่เท่าไหร่เอามาเลย อาการมั่นตอบโจทย์ยังไงค่ะ<ช>ทีอาทิตย์หนึง่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนี่คือหลังเราที่ว่าเราควดเ,นเนี็ยมันปวดอยู่ข้างๆมันมันแล้ว้องถึงหลังนี้นะมันไม่แล้วธรรมดาค่ะมันปวดด้วย<อ>แล้วเดินยากมากการที่เราจะเดินต้องก้มแบบที่ว่าเวลาเส้นเรายือดอแะหลังจากนั้นมาก็กินกินแล้วทีนี้หมอเขาก็นัดเนาะหมอเขานัดไปจุฬร้าหมอเขานัดไปแต่เชื่อหรือเปล่ปาไปตรวจสองครั้งครั้งสุดท้ายบอกว่าขอไม่ไปตรวจเนี่ย จนวันนี้นะขนาดนี่ไ,นไปตรวจเขาก็คือนัดเรื่อยอ่ะสมเดือนนัดสามเดืนนเดนนเเอนนัดก็แบบทั้งเอ่อสแกนทุโมงทั้งทุกอย่างอ่ะจนในที่สุดคือแบบ